สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่าง Style Ta อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนการใส่จุดโฆษณาปี 2020 นะครับ เราเข้าไปที่ App Studio ไม่ใช่ครับ โทษครับ เข้าไปใน Google Chrome นะครับ แต่เป็นเว็บไซต์ของ App Studio ที่เราเข้ากันไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ มันจะค้างอยู่ที่หน้าจอ Google Chrome เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่นี่นะครับวิดีโอ นะครับ รอมันรันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นวิดีโอของเราทุกหลายๆอันนะครับ เราเลือกวิดีโอที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า 8 นาทีนะครับ กดเข้าไปนี่นะครับ แล้วกดเข้าไปเห็นตรงที่เป็นสัญลักษณ์เงินไหมครับ ตัว X นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เป็นการสร้างรายได้ครับ กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปนี่นะครับ ตรงที่ จัดการโฆษณาตอนกลางนะครับ ในนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ เราซูมเข้าไปนะครับ จุดโฆษณาตอนกลาง แล้วเราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะลงโฆษณาตอนไหนบ้าง มันอยู่ 9 นาทีผมจะแบ่งนะครับ อันนี้เอาสัก ตรง 3 นาทีกว่าๆนะครับ ขึ้นไปเลยก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วเห็นตรงนี้ไหมครับ ช่วงพักโฆษณาให้เรากดนี่นะครับ ปิ้ง มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงที่ 3 นาทีนะครับ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปอีกนะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ ว่าเราเอากี่นาทีนะครับ เลื่อนไปกี่นาทีแล้วครับ อันนี้ 5 นาทีแล้วเหรอ นี่นะครับ ตอนแรกมันมีตรง 5 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนไปตรงที่ 8 นาที ประมาณ 8 นาทีได้นะครับ เลือกจุด เราอย่าใส่จุดเยอะเกินไปนะครับ เพราะมันจะทำให้ ผู้ชมทางบ้าน เบื่อนะครับ ใส่ประมาณ 3 จุดพัก โฆษณาก็พอแล้วนะครับ ของผมใส่ตรง 3 นาที 5 นาที แล้วก็ 7 นาทีนะครับ แล้ว ทุกคนแล้วแต่อย่าใส่มากเกินไปนะครับ อย่าใส่ถี่จนเกินไปนะครับ อย่าคิดว่า เราสร้างรายได้ได้แล้วว่าเขาจะไม่ดูช่องเรานะครับ เขาจะไม่สามารถ เรียกเอาไหนนะ เขาอาจจะไม่ดูช่องเราได้นะครับ เพราะว่าโฆษณาของเรานั้นเยอะเกินไป ทำให้เขาไม่ได้ดูคลิปที่เราทำแบบมีอรรถรสเราใส่แค่เหมือนแทรกๆไปในตัวแค่ 3-4 ก็พอนะครับ แล้วก็นี่ครับกดตรงที่ดำเนินการต่อนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดตรงบันทึกนะครับ ถ้าไม่กดตรงบันทึกคือสิ่งที่คุณทำมาจะสูญเปล่าในทันทีนะครับ กดบันทึกเรียบร้อย จบครับ เราใส่โฆษณาตอนกลางเสร็จสิ้นเรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ช่อง Style Ta ลิ้นเปี้ยลิ้นเปี้ยครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับช่อง Style Ta นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ แล้วเราจะมีคลิปดีๆ ใหม่ๆ ให้มาชมเกี่ยวกับยูทูบเบอร์มือใหม่ๆนะครับ สิ่งที่เราสอนไปทั้งหมดนี้ก็คือยูทูบเบอร์มือใหม่ สมควรที่จะรู้ไว้เพื่อเป็นเทคนิคในการต่อยอดนะครับ สำหรับวันนี้